มาดูกันเลยว่าราศีไหนที่ดวงดาวส่งพลังงานดีๆมาให้แบบเต็มๆในวันนี้ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงเวลาที่คุณต้องเร่งเครื่องสร้างผลงานและคว้าโอกาสดีๆเหล่านี้ไว้ให้ได้ ราศีเมษพลังงานล้นโปรเจกต์ใหม่ไฟเขียว ชาวราศีเมษเอ๋ย วันนี้ดวงคุณมาพร้อมกับพลังงานที่เหมือนกับสตาร์ทติดตั้งแต่เช้าตรู่ ถึงเวลาเดินหน้าลุยแบบไม่ต้องกัก ด้านที่ต้องโฟกัสความปังคำอธิบาย ความมั่นใจและแรงขับเคลื่อนความมั่นใจของคุณพุ่งสูงประหลอดแตกวันนี้ เป็นวันที่เหมาะกับการเป็นผู้นำและเสนองานที่ต้องใช้ความกล้าหาญและความเด็ดขาดไอเดียใหม่ๆที่อยู่ในหัวจะถูกจุดประกายและพร้อมนำไปปฏิบัติโฟกัส การเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆที่คุณลังเลมานานหรือการท้าทายงานที่ยากขึ้นจะนำมาซึ่งชื่อเสียงและความสำเร็จอย่างรวดเร็ว โอกาสใหม่ในการทำงานดวงเปิดให้คุณได้มีเวทีแสดงความสามารถอาจได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญหรือได้นำเสนอผลงานต่อผู้ใหญ่และได้รับการยอมรับอย่างสูง ถ้ากำลังมองหางานใหม่ๆหรือตำแหน่งที่ดีขึ้นวันนี้คือวันที่คุณควรเดินหน้าสมัครหรือเจรจาเพราะบุคลิกและพลังงานของคุณจะดึงดูดโอกาสเหล่านั้นเข้ามา เสน่ห์และการเข้าสังคมแม้ว่าคุณจะดูดุดันในเรื่องงานแต่เสน่ห์ในการเข้าสังคมก็มาแรงเช่นกัน การเป็นคนตรงไปตรงมาและมีพลังจะทำให้คุณโดดเด่นและเป็นที่น่าสนใจโฟกัส ในการสร้าง connection ใหม่ๆที่จะส่งผลดีต่อธุรกิจหรือหน้าที่การงานของคุณในอนาคต ราศีกรกฎโชคลาภแปลกๆเงินเข้าไม่ทันตั้งตัว ชาวราศีกรกฎผู้มีเซนส์ดีวันนี้โชคลาภมาแบบไม่ธรรมดาอาจได้เงินจากช่องทางที่ไม่เคยคิดมาก่อน ด้านที่ต้องโฟกัสความปังคำอธิบายและคำแนะนำช่องทางหารายได้เสริมดวงการเงินมาแบบเซอร์ไพรส์อาจได้เงินจากงานอดิเรกที่ทำเล่นๆหรือวิธีการทำมาหากินที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครบางทีอาจได้เงินจากเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางไกลหรือความรู้ที่ไม่เหมือนคนอื่นโฟกัส มองหาโอกาสสร้างรายได้จากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวหรือสิ่งที่ทำด้วยใจรักเพราะมันอาจกลายเป็นแหล่งเงินใหม่ที่มั่นคงได้การสนับสนุนและการช่วยเหลือรายได้รายจ่ายจะคล่องตัวขึ้นอย่างมากและมีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือทางการเงินหรือโอกาสดีๆจากผู้มีอิทธิพลหรือผู้ใหญ่ที่นับถือโฟกัส ที่การสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่อายุมากกว่าหรือมีประสบการณ์เพราะพวกเขาคือคนที่อาจจะนำทางลับๆที่พาไปสู่ความสำเร็จมาให้คุณได้การเดินทางให้โชคหากมีการเดินทางทั้งใกล้และไกลจะพบเจอเรื่องดีๆที่เหนือความคาดหมายอาจเป็นโอกาสทางธุรกิจมิตรภาพใหม่ๆหรือแม้กระทั่งโชคลาภเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คุณยิ้มออก ราศีสิงห์เสน่ห์แรง เข้าสังคมนำโชค ราศีสิงห์ผู้เป็นเจ้าแห่งแสงวันนี้คุณคือดาวเด่น และเป็นที่รักของทุกคนถึงเวลาใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์สูงสุด ด้านที่ต้องโฟกัสความปังคำอธิบายและคำแนะนำ ความเป็นที่รักและมิตรภาพคุณจะได้อยู่ใกล้ชิดกับผู้คนอย่างเป็นกันเองมีคนมากมายยินดีที่จะให้มิตรภาพและความช่วยเหลือเพราะความจริงใจและความสุจริตที่คุณมีโฟกัส ในการเข้าสังคมการประชุมหรือการรวมกลุ่มต่างๆเพราะการปรากฏตัวของคุณจะสร้างผลบวกอย่างมาก โอกาสทางความสัมพันธ์สำหรับคนโสดเสน่ห์วันนี้ทำให้คุณเป็นที่ต้องตาต้องใจอาจได้พบกับคนที่ถูกใจจากกลุ่มเพื่อนหรือสังคมใหม่ๆสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความเข้าใจและสามารถแก้ไขปัญหาเก่าๆได้ง่ายขึ้นโฟกัส การสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นทั้งส่วนตัวและทางธุรกิจ การเปิดเผยความลับคุณมีโอกาสที่จะได้ล่วงรู้ความลับหรือข้อมูลสำคัญที่มีคนพยายามปิดบังซึ่งข้อมูลนี้จะนำมาซึ่งความได้เปรียบในการตัดสินใจเรื่องต่างๆในชีวิตและการทำงานของคุณ ราศีตุลโชคลาภก้อนโต ผู้ใหญ่ support ราศีตุลผู้มองหาความสมดุลวันนี้ดวงการเงินและการสนับสนุนมาแรงเป็นพิเศษถึงเวลาคว้าโอกาสทองนี้ไว้ ด้านที่ต้องโฟกัสความปังคำอธิบายและคำแนะนำลาภลอยและมรดกวันนี้ดวงการเงินโดดเด่นมากมีเกณฑ์ได้ลาภประเภทที่เรียกว่าลาภผลมรดกทอดหรือผลประโยชน์ก้อนใหญ่ที่เคยค้างคาอยู่จะถูกส่งมอบให้คุณโฟกัส การติดตามผลประโยชน์เก่าๆหรือการเจรจาเรื่องการเงินสัญญาหรือค่าตอบแทนเพราะมีโอกาสสำเร็จสูงมาก การสนับสนุนจากผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่จะเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระงานหรือให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์อย่างน่าประหลาดใจทำให้คุณมีเวลาไปทำในสิ่งที่สำคัญกว่าโฟกัส ที่การเข้าหาและขอคำปรึกษาจากผู้มีประสบการณ์เพราะคำแนะนำของพวกเขาจะเป็นประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาที่คุณเผชิญอยู่ partner และผู้ร่วมงานที่ดีคุณอาจได้พบกับคนที่มีศักยภาพที่จะนำมาใช้งานหรือร่วมงานในอนาคตถึงแม้จะดูไว้ใจยากนิดหน่อยแต่ถ้าคุณสามารถใช้สติพิจารณาและเลือกคนที่เหมาะสมได้พวกเขาจะนำมาซึ่งผลประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ สรุปเคล็ดลับวัยรุ่นโฟกัสความปังยังไงให้สุด ราศีเมษลุยได้เลย อย่ามัวแต่คิดใช้พลังงานและมั่นใจในการเริ่มต้นใหม่ ราศีกรกฎเปิดใจรับโอกาสที่ไม่เหมือนเดิมใส่ใจงานอดิเรกและคนที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือ ราศีสิงห์เป็นดาวให้สุด เข้าสังคมแบบจัดเต็มใช้เสน่ห์ดึงดูดโอกาสและความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามา ราศีตุลตามทวงสิทธิ์และทรัพย์ที่ควรได้โฟกัสเรื่องการเจรจาการเงินและขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่